สวัสดีค่ะ วันนี้ในฐานะบริษัท Fuzion Far East อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหล่า Content Creator ในยุคนี้จำเป็นต้องใช้ ให้ทุกคนได้รู้จักว่าเราจำหน่าย Product ของแบรนด์อะไรบ้าง เริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยนะคะ เราคิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือแบรนด์ Rode แบรนด์นี้เน้นไมโครโฟนเป็นหลัก มีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นไมค์ wireless ไมค์สตูดิโอ และที่ขาดไม่ได้เพราะคนใช้เยอะมากๆ นั่นก็คือไมค์ติดหัวกล้อง ซึ่ง Rode ผลิตออกมาหลายรุ่นเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ Rode Stereo Video Mic Rode Stereo Video Mic X Rode Video Mic Go Rode Video Mic Go ทู ถ้าเป็นพวกไมค์ wireless มี Wireless Go Wireless Go ทู หรือแบบไมค์ติดปกเสื้อก็จะเป็นรุ่น Lavalier Lavalier ทู Lavalier Go เป็นต้น คุณสมบัติโดยรวมคือใช้บันทึกเสียงเข้ากล้อง หรือบันทึกเสียงเพื่อไปตัดต่อในภายหลัง เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายงาน production ยูทูบเบอร์ vlogger เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีไมค์ ยู เอส บี เช่น Rode เอ็น ที ยู เอส บี Rode เอ็น ที ยู เอส บี Mini รวมไปถึงอุปกรณ์ Accessory ต่างๆ เพื่อให้การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ง่ายขึ้น เมื่อต้องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์จำพวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก แบรนด์ต่อมาก็คือแบรนด์ Zoom แบรนด์นี้จะเน้นอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานด้านบันทึกเสียงเป็นหลัก เริ่มตั้งแต่ Recorder Audio Interface Mixer Recorder จะเป็นตระกูล H ได้แก่ เอช วัน เอ็น เอช แปด เอฟ วัน เอส พี ซึ่ง Recorder พวกนี้เน้นอัดเสียงหรือทำงานภาคสนาม ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก และสามารถบันทึกไฟล์เสียงได้ในตัว สำหรับ Mixer มีหลายรุ่นหลายขนาด ได้แก่ Zoom แอล สิบสอง Zoom แอล ยี่สิบ Zoom แอล ยี่สิบ อาร์ และ Audio Interface ก็เช่นกัน ได้แก่ Zoom ยู ยี่สิบสี่ Zoom ยู สี่สิบสี่ อุปกรณ์เหล่านี้เหมาะกับกลุ่มคนที่มีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ขึ้นมาหน่อย ทั้งทางสายดนตรีและสายพอดแคสต์ มาถึงไมโครโฟนสัญชาติอเมริกันอย่าง Apogee แบรนด์นี้ก็มีชื่อเสียงไม่แพ้แบรนด์ Rode เพียงแต่ target ลูกค้ามีความต่างกันค่อนข้างมากทีเดียว ได้แก่ไมโครโฟนรุ่น Apogee Mic Plus Apogee Hype Mic ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะเน้นไปทางการทำงานด้านเสียงระดับ Professional อาทิเช่น Audio Interface อย่าง Apogee Duet สาม Apogee Symphony Desktop Apogee Jam Plus หรือ Headphone Amp อย่าง Apogee Groove เป็นต้น สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีคลิปวิดีโออะไรมาให้ติดตามกันอีกนั้น ฝากติดตามทุกช่องทางของ Fuzion Far East ด้วยนะคะ